ในค่ายกี่คน
20 กว่ากับ2 4
ไม่รวมพักไม่เอา
รวมดิ
เอารวม ที่ว่า ไปได้เหรอ
ได้ประมาณ 17 18 อ่ะ ไม่เจอมารู้ เรียนน้ำตกอะไรมานั่ง
สวัสดีครับวันนี้ก็มาคนบ้าน Channel นะครับ แล้วก็น้องๆเราก็มาเล่นน้ำนะครับ พอดีมาทดสอบวิดีโอครับ แล้วก็จะไต่เชือกครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกของเราที่ว่ามี แหล่งน้ำมาจาก ทาง อ่างเก็บน้ำสะพานหินของเราก็ระบายลงมาทางนี้สมัยก่อนไม่มีอ่างก็เป็นเหมือนป่าต้นน้ำ เป็นน้ำ ไหลตลอดทั้งปีนะครับ นี่นักท่องเที่ยวก็มา เที่ยวกันมากมายเลยนะครับ มีทั้งกลุ่มบนแล้วก็กลุ่มล่างนะครับ เอาไหม
เดี๋ยวเพื่อนเช็คของก่อน
เก็บขา
ลึก
เก็บขา
งอแข้งงอขา
เดี๋ยวว่าพวกกล้าเว้ย
เก็บขางอเขา โอ้ยานเนอะ
อยากขา
ดูตัวอย่างนี่ถูกต้องจากครูฝึกนี่
ลุงฝึกดิ
เออ
เอ้ย
เนี่ยตรงนั้นอ่ะมัน
ลึกไหม ลึกไหมตรงนั้น
มีตอไม้ เมื่อก่อนมันไม่มีเป็นตอเป็นเนี่ยต้นไม้ต้นนี้เนี่ย เป็นตอป่ะ เป็นตอเป็นตอ มีตอไม้ เอาที่หายแล้วหักว่ะเฮ้ย
นั่นแหละบอกเลยอย่า
หำหักแล้วครับหำหัก
ต้องเช็คก่อนลงไปเช็คก่อน
ก็เดี๋ยวเอาไห้ได้แหละจะเป็นเอาเองกว่า
โอ้โหเป็นไงจุก แบบดักเลย
ทำฉันทำไม ไม่ว่ายังไงจะรักฉันไปเท่านั้น
อ๋อเขามากลับตรงนี้ โอ้ยเครื่องผมไม่ปล่อยเชือก
ฟังก็มีหัวใจ ฉันก็กลัวเธอจะมีไม่เหมือนใครฉันเลยกลัวเธอไปมี